มนต์รักหนองผักกะแยงตอนจบ ณเดชน์วางแผนง้อโบโชว์ช็อตฟินจิกหมอนส่งท้าย มนต์รักหนองผักกะแยงตอนจบคืนนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูฉากรวมพลของนักแสดงพร้อมหน้าเพื่อวางแผน ช่วยพระเอกของเราณเดชน์คูกิมิยะ เถียว เพราะหลังจากที่ตามง้องอนนางเอกสาวโบเมลดา ชมพู่ เท่าไหร่ฝ่ายหญิงก็ไม่ยอมคืนดีด้วยสักที เดือดร้อนถึงครอบครัวทั้งสองฝ่ายที่หวังจะดองเป็นญาติ เป็นทองแผ่นเดียวกันเลยต้องลงมือเรียกประชุมวางแผนให้ณเดชน์กับโบได้คืนดีกันสักที ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของณเดชน์คือหยองลูกหยี มานิต น้ำฝนสวงสุดา พิไล น้อยโพงาม ยายเพียร ยิ่งยงยอดบัวงาม พิลา หรือจะเป็นพ่อแม่ฝ่ายของโบอย่างสมจิตจงจอหอ สมศักดิ์ เปิ้ลชมัยพร พิกุล รวมถึงเพื่อนรักอย่างเต๋าภูสิน ยอด แดนนี่ ครูริช เปรี้ยวอนุสรา ส้มแป้น นับตัง ครูน้ำฝน ทุกคนมากันพร้อมหน้า สถานที่ถ่ายทำในวันนี้เป็นบ้านของณเดชน์ในเรื่องอยู่ที่ช่องสามหนองแขม จำลองเป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหนองกระแยง โดยมีพี่ยิ่งยงเป็นผู้ใหญ่บ้านเรียกว่าเป็นการรวมพล ระดมความคิดทุกอย่างเผื่อให้แผนสำเร็จมีณเดชน์นั่งฟังอย่างใจจดจ่อว่าจะทำยังไงกันดี เบื้องหลังการถ่ายทำนั้นไม่ต้องพูดถึงว่าจะสนุกสนานแค่ไหนเพราะแต่ละคนก็มีดีกรี เป็นตลกระดับแนวหน้าของประเทศล้วนๆเรื่องบทจะสั้นหรือจะยาวไม่ใช่เรื่องสำคัญ เป็นอันว่าเมากันสนั่นจนแทบไม่มีใครพูดตามบทกันเลยดีกว่า ยิ่งกว่าจับปูใส่กระด้งเสียอีกสนุกสนาน ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังกันเลยทีเดียวงานนี้ขอคอนเฟิร์ม ต้องตามมาลุ้นกันว่าณเดชน์จะตามง้อโบได้สำเร็จหรือไม่โบจะตัดใจไปจากบ้านหนองกระแยงหรือเปล่า สองครอบครัวจะได้ดองเป็นทองแผ่นเดียวกันไหม ค่ำนี้ห้ามพลาดชมขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง